โอ้โห เจ้านาย พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะ สวยจังเลยอะ นั่นน่ะสิเหมียว ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้ว roommate ยังไม่มาเลยอะไม่รู้ว่าจะได้เช็คอินกี่โมงนะเนี่ย เอ๊ะแล้ว roommate คือใครอะเจ้านาย มีหมีกำลังวิ่งมาทางนี้นะ สวัสดีครับ ผมชื่อหมีเป็น roommate ของคุณเองนะครับ นี่เหมียวต้องนอนกับพี่หมีเหรอ ใช่แล้วล่ะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะ มีน้องแมวด้วยนะ แถมยังมีโคอาล่าอีกหนึ่งตัวน่ะ น้องแมวน่ารักจังเลยแต่น้องแมวถืออาวุธด้วยอะไปเถอะเหมียวรีบไปกันดีกว่า ไปเถอะค่ะพี่หมีรีบไปเช็คอินกันดีกว่านะ ได้เลยครับ เดี๋ยวพี่หมีไปเช็คอินให้ก่อนเลยนะ ว่าแต่อยากนอนห้องแบบไหนล่ะครับ เอาห้องแบบไหนก็ได้อะแต่ว่าก่อนอื่นพี่หมีต้องไปตัดเล็บก่อนนะ ทำไมล่ะเหมียว เจ้านายลองคิดสภาพดูสิ ถ้าเกิดว่าเล็บของพี่หมีมาข่วนเหมียว รับรองไส้ไหลแน่นอนเลย ไม่ต้องกลัวหรอกจ้ะ พี่หมีน่ะตัดเล็บมาเรียบร้อยแล้ว เอ๊ะ น้องแมวพูดเสียงน่ารักจังเลย แต่ตัวน้องแมวถืออะไรบางอย่างอยู่นะ นี่ก็คืออาวุธนินจาน่ะ เหมียวเดี๋ยวฉันขอเช็คอินก่อนแล้วกันนะ พี่คะหนูรอประมาณชาตินึงแล้วค่ะ
นั่นนะสิฉันก็รอมาชาตินึงแล้วเนี่ย
ขอโทษนะครับ ขอเช็คอินหนึ่งห้องครับ เอาเป็นแบบนอนได้2 คนนะครับ
ขอโทษนะคะทางเราไม่มีบริการให้สัตว์เข้าไปนอนพักนะคะ
คือว่านี่เป็นแค่คอสเพลย์นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่หล่อมากเลยนะ
อ่ะเหรอคะอ่ะฉันเชื่อคุณก็ได้
เชื่อง่ายจังเลย ไปกันเถอะเหมียวซัง เอ๊ะน้องแมวได้ห้องแล้วเหรอ ใช่แล้วแหละพี่หมีเอาห้องมาแล้วน่ะ เกือบไม่ได้นะ <laughs> ไปกันเร็วไปกันเร็วเจ้านายรีบไปกันเถอะเหมียวอยากจะอาบน้ำแล้วอ่ะ ได้เลยเหมียว ว่าแต่ชั้นไหนครับพี่หมี ชั้นไหนเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ น่าจะชั้น2โอเค ห้องนี้แหละ ตามมาเลยครับ ตามมาเลย ห้องไหนอะทางนี้ครับทางนี้ครับ แล้วสิเหมียวซังอย่ามัวแต่ช้า นี่น้องแมว เหมียวสงสัยตั้งนานแล้วอะตัวที่เกาะหลังอยู่อะชื่ออะไรเหรอ นั่นโคอาล่าน่ะ ตอนนี้โคอาล่าหลับอยู่อะนะ นั่นน่ะนะโคอาล่าเอง แต่ว่าตอนนี้หลับอยู่น่ะ น้องแมวพูดไปแล้วนะพี่หมี อ้าวอย่างนั้นเหรอ มาเข้าห้องกันดีกว่านะทุกคน มาเลย ห้องนี้เนี่ยแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะ ดูสิบรรยากาศก็ดีดีอะนะ ดีจริงด้วย ใช่แล้วล่ะ เนี่ยเป็นห้องพิเศษ โรงแรมแห่งนี้แพงระดับพันดาวเลยนะจะบอกให้ ยังไงก็ใช้เวลานี้พักผ่อนให้เต็มที่เลยนะ พี่หมีคนนี้จะคอยเป็นองครักษ์แล้วก็บริการเอง ไม่ต้องกลัวว่าจะมีภัยอันตรายใดๆทั้งสิ้น นั่นนะสิ น้องแมวจะคอยปกป้องเหมียวซังเองนะ นินจา เอ๊ะน้องแมวเป็นนินจาใช่ไหม ใช่แล้วใช่แล้ว
นั่งพักให้สบายเลยนะเหมียวซัง
ขอบคุณนะน้องแมว
โอ้ยโรงแรมแห่งนี้สวยจังเลยนะเจ้านาย
ใช่แล้วล่ะเหมียว ดีจริงๆเลยนะที่เราได้มาพักผ่อนที่นี่น่ะ แถมมีองครักษ์เป็นพี่หมีอีกด้วยน่ะ
เจ้านายเหมียวปวดฉี่
ได้เลยเดี๋ยวพาเข้าห้องน้ำนะ
นี่มัน
นี่อย่าเพิ่งเข้ามาตอนนี้สิ โอ้ไม่นะ เห็นหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่เห็นอะไรเลย มีแต่ขนบังเต็มไปหมด
นี่ เห็นขนอะไรน่ะ
ก็ขนที่ขาไง
เหมียวจะพูดอะไรแบบนั้นน่ะ
เหมียวสร้างลามกที่สุดเลย เหมียวไม่ได้ลามกนะ นี่หน้าชักโครกเราต้องกดด้วยสิ
น่ะยังไม่เลิกอีกเหรอเนี่ย ไปรอข้างนอกก่อนได้ไหมครับ
คือว่าเหมียวปวดชิงช่องอะพี่หมีออกไปข้างนอกก่อนสิ
อะไรกันเนี่ย นี่พี่เข้าก่อนนะ
นะพี่หมีออกไปก่อน
อ่ะเหมียว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฉันอาบน้ำก่อน
เหมียวปวดชิงช่องอะ
midori อาบน้ำทั้งชุดนักเรียนแบบนั้นไม่ได้นะ ต้องถอดก่อนสิ
จะถอนอะไรอะพี่หมีออกไปก่อน พี่หมีอย่าลามกสิ
พี่ไม่ได้ลามกนะ พี่แค่อยากจะให้ถอดชุดออกก่อนเท่านั้นเองอะนะ ว่าแต่ถ้าอาบน้ำไม่มีผ้าเช็ดตัวเนี่ย ผ้าเช็ดตัวอยู่ทางนี้นะครับ
ขอบคุณนะ แต่ว่าตอนนี้ออกไปก่อนเธอเหมียวจะชิงช่อง
ขอโทษทีขอโทษที เดี๋ยวก่อนนะ เหมียวซังเป็นคนเข้ามาก่อนนี่นะ เรื่องนี้มันแปลกๆนะเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะพี่หมี เดี๋ยวยังไงเนี่ยจะพาเหมียวซังไปชิงช่องที่อื่นแล้วกันนะคะ
เจ้านายหมีจ๋าน้องแมวง่วงนอนแล้วอ่ะ เจ้านายหมี
ฮะ อะไรนะ น้องแมวง่วงนอนแล้วเหรอ งั้นให้แมวนอนก่อนแล้วกันนะครับ
เหมียวก็ง่วงนอนแล้วอ่ะ
งั้นนอนตรงนี้แล้วกันนะเหมียวนะ พักสักงีบแล้วกัน โอเค นอนตรงหมอนสีฟ้านี่แหละ น้องแมวนอนตรงนี้เหรอครับ
ใช่แล้วล่ะนอนใกล้ๆเหมียวซังนี่แหละ เย็นสบายจังแต่ก็อบอุ่นเหมือนกันนะดูหมอนใบนี้มันคลุมตัวน้องแมวหมดเลยนะ
เหมียวฉันขอหลับแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ แหมที่นี่เนี่ยมันช่างอลวนมึนตึบ โอ้โอ้โลกหมุนตึบ เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนพี่ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างน่ะ
เสียงท้องของเหมียวเองอะ
อุ้ย พี่หมีลืมไปสนิทเลยนะ ที่นี่เนี่ยเขามีอาหารอร่อยอร่อยเพียบเลยนะ ก่อนอื่นก็หาอะไรกินในห้องนี้ไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวพี่หมีขอตัวไปหยิบของแป๊บนึง เดี๋ยวจะพาไปหาอะไรกินอร่อยอร่อยเลย
ดีจังเลยพี่หมีใจดีที่สุดในโลกเลยอ่ะ พี่หมีทำให้คิดถึงพี่หมี พี่หมี
ใจเย็นนะ ไม่ต้องกังวลใจไป ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีอะนะ
ว่าแต่เรื่องอะไรอ่ะ อ้าวก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะคุยกันเรื่องอะไรอ่ะนั่นน่ะสิน้องแมวคุยเรื่องอะไรอ่ะ น้องแมวก็ไม่รู้เหมื มือนกันนี่นา ไปหาอะไรกินกันเถอะ ทำไมเราเป็นอะไรที่งงๆอะ
เหมียว นี่เธอตื่นหรือยังหรือเธอละเมอเนี่ย
คนเยอะจังเลย
นี่เธอฟังฉันอยู่หรือเปล่าน่ะ
คนหัวทิ่มโอ้ยตอนนี้นะคะลิฟต์เนี่ยมีคนเต็มเพียบไปหมดเลย
มาเดี๋ยวเวลาไปกันแล้วนะคะ เราลงมาที่ชั้นหนึ่งแล้ว ไปกันเลยนะคะ เราจะไปหาอะไรกินที่อร่อยๆกัน มาทางนี้เลยครับ มาทางนี้เลย
โอ้โห มีของกินเพียบเลยอะ
ไหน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 อุ้ยนี่ไง มีโซดาให้กินนะคะ เอาโซดาตรงนี้หยิบแก้วตรงนี้เลย แล้วก็เติมเครื่องดื่มได้ตามใจชอบเลยใช่ไหมเนี่ย นี่มันเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นี่นา
ดีจังเลย จะกินให้ท้องบวมเลย
เดี๋ยวก่อนนะเหมียว ถ้าท้องเธอบวมเนี่ย ท้องเธออาจจะแตกได้นะ
โอ้โห อาหารเพียบ งานนี้คุ้มสุดๆนี่มันอาหารบุฟเฟ่ต์ฉันจะกินให้ท้องแตกตาย อย่ากินจนท้องแตกนะ เดี๋ยวทรมานน่ะ
เหมียว ฉันขอกินแล้วก่อนแล้วกันนะ เอ้า อยากกินอะไรอ้ามเป็นไง อร่อยไหมล่ะ
อร่อยจังเลย อร่อยจังเลย น้องแมวก็ชอบ
พี่หมีว่าเบอร์เกอร์เนี่ยอร่อยที่สุดเลยนะครับแหมแซ่บอีหลี ว่าแต่ถ้ากินเสร็จแล้วเนี่ยอยากไปที่ไหนหรือเปล่าครับ
อยากไปที่ไหนก็ได้ พี่หมีพาทัวร์เลยละกัน
เหมียวนี่ไงช็อกโกแลต นี่เหมียวซังมาทางนี้เลยครับ อย่าดื่มน้ำเยอะนะ เดี๋ยวจะว่ายน้ำไม่ได้น่ะ
จะพาไปว่ายน้ำเหรอ
ใช่แล้วล่ะ ตามมาทางนี้เลยเร็วเข้า
อ่ะพี่ครับ รีบไปกันเถอะครับ ก่อนที่มันจะเย็นไปมากกว่านี้น่ะ ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับ เชิญแขกทุกท่านลงว่ายน้ำได้เลยนะครับ ทางนี้เนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำก่อนนะครับทุกคน แล้วก็สามารถเปลี่ยนชุดว่ายน้ำได้ทางด้านในนะครับ เข้าไปได้เลยครับผม ขอบคุณนะ ต่อไปเหมียวจะไปเปลี่ยนชุดก่อนน่ะ นี่มัน
ทำไมเหรอ ตลกเหรอเนี่ย พี่ว่าแล้ว พี่ก็รู้สึกแปลกๆกันนะ อย่ามองพี่นะ พี่ทำใจไม่ได้นะ รู้สึกสยิวกิ้ว ลมเย็นๆพัดโชยมา <laughs> ไปกันต่อเลยนะคะ เหมียวซังปะเปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยนะ เปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำแล้ว
โอ้โหแต่ละคนดูว่าวิวเหลือเกิน
อย่ามองพี่นะ พี่เขินอะ <laughs> พี่หมีของเรานะคะ โอ้โห ชุดเซ็กซี่มากๆเลยค่ะ มา
เอาล่ะครับทุกคน สามารถมาเล่นน้ำได้ตรงนี้เลยนะครับยูฮู อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมไม่เปลี่ยนชุดก่อนล่ะ คือว่าชุดของผมนะครับเป็นชุดแบบพิเศษ สามารถโดนน้ำได้ แล้วก็ไม่เปียกน้ำนะครับเอาล่ะ ขึ้นมาบนห่วงยางนี่เลย โอ้โห เป็นไงครับ อ่ะพี่ครับ คือว่าผมอยากจะนั่งด้วย แต่ว่ามันไม่มีที่แล้วล่ะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ
โอ้ยห่วงยางของเรานะคะ มีความทนทานมากๆเลย ดูสิคะ รับแรงน้ำหนักของเราได้ด้วยนะคะ แล้วก็ไม่จม จมมาเพียงครึ่งตัวเท่านั้น
ฉันรู้สึกเย็นตูดนิดหน่อย
วินี่นะคะ น้องคนนี้เนี่ยมีของเพียบเลยค่ะ
เอาละครับพี่ครับ เชิญเที่ยวได้ตามอัธยาศัย
มาเรามาว่ายน้ำกันดีกว่านะคะ โอ้โหฉากนี้สวยงามมาก อุ้ยสวยงามจริงๆเลยนะคะ นั่งพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งเช็ดตัวแห้งๆ เดี๋ยวพี่ซีจะพาน้องๆนะคะ ไปอบซาวน่าทำสปากันดีกว่า โรงแรมแห่งนี้เนี่ยเขามีบริการอย่างนั้นด้วยนะ ไปดูกันเลยดีกว่า อ้าว midori จะไปไหนน่ะ อ๋อ จะไปอาบน้ำแร่แช่น้ำนมทำสปาบำรุงผิวน่ะ
ไอ้ยายสองแบ่งให้ฉันกินบ้างสิ
โอ้ยแขกที่โรงแรมนี้เพียบเลยนะคะ นี่ห้องอบซาวน่าอยู่แถวนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีการมาร์กหน้าแล้วก็บำรุงเล็บด้วยนะ ไหนพี่ซีขอมานี่ก่อนละกัน อุ๊ยใครเนี่ยนั่งมาร์กหน้าอยู่ นี่นะคะมาร์กหน้า <laughs> โอ้ยอย่างเท่ เป็นไงล่ะ โอ้โหดูพี่หมี <laughs> พี่หมีคะ คือว่าพี่รู้สึกเย็นสบายมากเลยนะ เหมือนมีสาหร่ายสบายลูซิท่ามาปะอยู่ที่หน้าพี่เลยอะ
พี่ครับ เดี๋ยวผมจะทำการเช็ดตัวให้พี่เองนะครับ อยู่นิ่งๆทำใจให้สบายนะครับ
พี่คะดีจังเลยที่มาเจอพี่ที่นี่น่ะ
ผมขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะครับ นานๆทีจะมีดารามาว่าแต่คุณชื่ออะไรครับเนี่ย พี่เขาชื่อพี่ซีครับ อ๋อ พี่ซีรามอินทราไม่ใช่ครับ พี่ซี caster นะครับ อ๋อ พี่ซีศรีสะเกษ ไม่ใช่ครับคือว่าช่างมันเถอะครับ
งั้นผมขอถ่ายรูปไว้แล้วกันนะครับ
นี่เขาคุยอะไรกันนะอ้า ขอโทษทีครับ คือว่ามันตกนะ
โอ้โหเมื่อกี้นี่ ถ้าเป็นของจริงเนี่ยไส้พี่ซีไหลเรียบร้อยแล้วนะคะ
ว่าแต่คุณคือใครครับเนี่ย เหมียวซังเองไงจำไม่ได้เหรอ ก็จำได้นิดๆนะครับ
แหมที่นี่เนี่ยเขาดูแลเราดีจริงๆเลยนะ
พี่หมีเล็บเท้าโผล่ออกมาแล้ว
ไม่พอดีว่าพันธุกรรมของพี่เป็นอย่างนี้อะนะ ไปอบซาวน่ากันดีกว่า อย่ามัวแต่สนใจเล็บเท้าพี่เลยอะ
เจ้านายไปกันเถอะ
เปลี่ยนชุดก่อนนะเหมียวแป๊บนึง นี่อบซาวน่าต้องเป็นชุดนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นชุดว่ายน้ำเนี่ยพี่ซีอาจจะตัวพองได้ค่ะ ฉันรู้สึกร้อนรุ่มเดี๋ยวสิ ที่นี่มีหมีตัวเบิ่มเริ่มเลยอะเห็นแล้วเนี่ยคึกคักชะมัดเลย
เจ้านายหมี มีผู้หญิงแอบมองเจ้านายหมีด้วยนะ นั่นนะสิครับโคอาล่าแอบมองเขาอยู่ตั้งนานแล้ว
อ้าวโคอาล่านายตื่นแล้วเหรอ
ก็ตื่นได้สักพักแล้วครับ โคอาล่า โคอาล่าขี้เสาชะมัด ว่าใครเหมียวซังถ้าว่าฉันเดี๋ยวจะโดนถ่ายนะ ไม่ได้ว่าโคอาล่านะเอามาดูตรงนี้กันดีกว่าทุกคน ไหนอะตรงไหนอะ
โอ้ย midori ตรงนั้นน่ะมีฟิตเนสให้เล่นด้วยนะ ตรงนี้ก็มีชุดให้ซื้อด้วยอ่ะ
พี่ครับ ซื้อชุดให้ผมชุดหนึ่ง ตอนนี้เจ้านายไม่มีตังค์สักกระบาทเลยอะ
นี่เรามาเล่นลู่วิ่งอันนี้กันดีกว่านะคะ ปรับระดับความเร็วความช้าได้ด้วยนะ พี่ซีขอปรับระดับก่อน นี่ขอแบบ slow motion นะคะ เราจะได้เดินนิดๆ เดินนิดๆนะ เดินนิดๆ
เจ้านายเดินแบบนี้แล้วเมื่อไหร่จะ fit and firm อะ
ไม่ต้องกลัวเหมียวเราออกกำลังกายหลายอย่างฮึบ
เออคือนี่เป็นไงกล้ามฉันขึ้นหรือยังเจ้านายกล้ามเจ้านายขึ้นมันไม่ดีนะ เป็นผู้หญิงต้องกล้ามเล็ก
ฮึบฮึบโอเค เรื่องกล้ามเดี๋ยวขอให้บอกพี่หมีนะ
ๆโอ้โหเท่จังเลยอ่ะ นี่ฉันตามเขามาจากห้องซาวน่านะ ฉันไม่เคยเห็นหมีที่ไหน บึกบึนแบบนี้เลยอ่ะ ดูสิ ยามที่ยกแขนขึ้น เขาพยักหน้าให้ฉันด้วย <laughs> เขินนะ เจ้านายหมีเนี่ยเสน่ห์แรงจังเลยนะ
ไม่หรอกครับ บางทีเนี่ยทุกคนก็คิดว่าผมอะเท่ระเบิด แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมก็เท่ระเบิดจริงๆนะครับ
เจ้านายหมี พูดอย่างเงี้ยมันไม่อยากจะพูดต่อเลยนะ
อ้าวมาทางนี้ต่อดีกว่านะ ไปตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรสนุกๆนะ
อะดูอะไรอ่ะ
พอดีว่า พี่คนนี้เนี่ยเขามีห้องจำๆให้เราดูอะนะ
ตามมาเลยครับ ตามมาเลยครับ
นี่ไง
นี่ครับ ผมจะพาไปดูห้องของผมเป็นห้องสูตรแบบพิเศษเลยนะครับ
เนี่ยนะ เป็นห้องที่เราอะยังไม่มีตังค์เช่าอะนะ
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ นี่เป็นห้องสูตรแบบพิเศษเอี่ยมอ่องเลย ผมเช่ามาให้ทุกคนเลยนะครับเนี่ยโอ้โหเป็นห้องที่สวยงามมากๆเลยนะคะ น้องแฟนคลับเนี่ยให้พี่ซีขึ้นมาเยี่ยมชมห้องด้วยค่ะ ห้องสูตรนะคะ มันรู้สึกว่าตอนพี่ซีเล่นเนี่ยจะเต็มนะคะ เลยไม่สามารถที่จะซื้อได้ แต่ว่าดูนี่ดิโอ้โหโชคดีชะมัดเจ้านายเป็นบุญตาวาสนานำพาจริง ๆ เลย
นั่นน่ะสินะ พี่หมีเนี่ยยังไม่มีปัญญาเลยอะเออช่างน่าเศร้า
อ่ะมาถ่ายรูปเป็นที่ระทึกกันหน่อยนะครับ ว่าแต่คุณซีรามอินทราหรือเปล่าครับเนี่ยไม่ใช่ซี MidoriKawa caster ตั้งหาก พี่คะ ดีจังเลยที่หนูได้มาเจอพี่ตรงนี้นะเซลฟี่กันเลยค่ะ
โอ้โหห้องสูตรนะคะ เราสามารถที่จะนอนบนโซฟาแบบนี้ได้ด้วย โอ้โหนอนแอ้งแมงดูท่านอนสิ
เป็นการนั่งที่สบายปรือมากเลยค่ะ
โอ้โหพี่หมีเราก็นั่งแบบแหกขาได้เลยนะคะไหนพี่ซีลองนอนมาโอ้โหท่านอน <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ นี่นอนแบบสบายใช่ไหมเนี่ย พี่ซีคิดว่านะคะเรานอนแบบด้านขวามือเนี่ยน่าจะสบายกว่านะ
พี่คะ ห้องสุดเนี่ยดีจริง ๆ เลย
ไหนพี่ซีขอมาเช็คห้องน้ำหน่อยนะคะ โอ้โหพี่หมี โอ้น้ำเย็นสบายดีนะครับ ไม่เย็นมากแล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไปนะมีอ่างน้ำให้เราแช่ด้วยนะคะ โอ้โหสบายจริงๆด้วยค่ะ
พี่คะ หนูอยากอาบน้ำกับพี่จังเลย เออไม่ได้นะ เดี๋ยวอ่างเขาพังนะ
ขอโทษนะครับ ขอให้อาบทีละคนนะครับ เดี๋ยวอ่างพังแล้วเดี๋ยวผมต้องซื้ออ่างใช้เขานะครับ
พี่คะ
โอ้โหไม่ได้การนะคะ เดี๋ยวอ่างจะพังออกมาก่อน มีห้องอาบน้ำด้วยนะคะ มีตู้กระจกด้วย เป็นอะไรที่หรูหราใช้ได้เลยนะคะสำหรับห้องสูตรเนี่ย
พี่คะ หนูอยากอาบน้ำจากพี่จังเลย
โอ้โหใจเย็นค่ะใจเย็นใจเย็น เราต้องแยกกันอาบนะคะ เพราะว่า
ถ้าอาบด้วยกันเนี่ยอาจจะโปได้นะใครนั่งชักโครกแล้วไม่กดอีกแล้วเจ้านายสบายตูดจังเลย
โอเคเหมียวเราต้องขอขอบคุณเจ้าของห้องก่อนนะ นี่ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วอ่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่พามาดูห้องดีๆแบบนี้น่ะ
ไม่เป็นไรครับ วันหลังมาเที่ยวใหม่นะครับ
โอ้โหสนุกสนานพาเพลินมากๆเลยนะคะ น้องๆคนไหนชื่นชอบแบบนี้ก็สามารถเล่นได้ในลิงก์ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลย โรงแรมแห่งนี้เนี่ยสวยงามสุดๆไปเลยนะคะ ทั้งภาพบรรยากาศ แล้วก็มีสิ่งต่างๆให้เราทำมากมายเลยค่ะ วันนี้พี่ซีขอตัวเก็บกระเป๋ากลับบ้านก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนรักนะจุ๊บๆ
พวกเรามาชุมนุมต่างภูมิใจรัก ขอบคุณทุกท่านที่มาใช้บริการนะครับ คุณคนสวยครับ เย็นนี้เราไปดินเนอร์กันนะครับ
ก็ใครชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามได้ตรงนี้เลยค่ะ แล้วเมื่อกดติดตามแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครค่ะ วันนี้พี่ซีกับเหมียวซังต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว อยากเล่นแบบนี้สามารถเล่นได้ในลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะ จะได้เป็นเพื่อนกันไง กดเลยกดเลย มาเป็นเพื่อนกันเถอะ เอเอดูคลิปนี้หรือยังสนุกนะจะบอกให้ อย่าลืมแชร์คลิปให้เหมียวด้วยนะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ